ช่วงที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของรถนะฮะก็ต่อด้วยเรื่องรถอีกสักเรื่องหนึ่งนะฮะแต่ว่าเป็นอุบัติเหตุรถที่เกิดขึ้นบนสะพานไทยเบลเยียมที่กำลังปิดซ่อมอยู่เลยตอนนี้นะฮะก็ยังไม่วายเกิดอุบัติเหตุ
ครับ อืม ครับ
เป็นรถสิบล้อรถสิบแปดล้อนะฮะไหลลงมาทับคนงานจนกระทั่งเสียชีวิตนะครับ สิบแปดล้อยี่ห้อนิสสันยูดีสีเทานะฮะมีทั้งส่วนที่เป็นหัวแล้วก็ส่วนที่เป็นตัวพ่วงนะฮะ อยู่ในสภาพเนี่ยนะฮะตัวพ่วงล้อด้าน ล้อหลังด้านซ้ายเนี่ยหลุดกองอยู่กับพื้นนะฮะอยู่กลางสะพานไทยเบลเยียมฝั่งขาออกที่จะมุ่งหน้าไปทางคลองเตยนะฮะด้านหลังของรถพ่วงเนี่ยนะฮะก็ไปเจอศพของคุณธีรศักดิ์เท้าชัยชนะ ธีรศักดิ์เท้าไทยชนะนะฮะ ในสภาพศพก็คือถูกรถพ่วงเนี่ยทับ ที่หลังแล้วก็หน้าอกนะฮะเสียชีวิตคาที่นะครับ คุณจักรินแข็งกสิกรเนี่ยนะฮะคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าตัวเองเป็นหัวหน้ารับงานเชื่อมเหล็กที่เข้ามารับงานซ่อมสะพานไทยเบลเยียมนะครับก่อนเกิดเหตุเนี่ย ผู้ตายก็คือธีรศักดิ์เนี่ยนะฮะกำลังเชื่อมเหล็กอยู่ที่ราวสะพาน ระหว่างนั้นปรากฏว่ารถพ่วงสิบแปดล้อซึ่งจอดอยู่บนสะพานเนี่ยมันค่อยๆไหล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 ถอยหลังลงมานะฮะระหว่างที่ไหลลงมาปรากฏว่าล้อหลังด้านซ้ายเนี่ยหลุด แล้วก็เลยทำให้ ทำให้ท้ายพ่วงเนี่ยสะบัด เวียงอัดเข้ากับตัวของคุณธีรศักดิ์คุณธีรศักดิ์ก็ไม่รู้กำลังนั่งเชื่อมเหล็กอยู่ที่ราวสะพานตัวพ่วงเนี่ยอัดเข้ากับข้างหลัง
ครับ โอ้โห
ที่สุดแล้วก็เสียชีวิตนะฮะแล้วคุณจักรินคนที่เห็นเหตุการณ์บอกตอนนั้นเนี่ยตัวเองเห็นละก็รีบกระโดดออกมาก่อน
อืม
หลบทันแต่ธีรศักดิ์เนี่ยหันหลังอยู่ก็เลยหลบไม่ทันนะฮะ
ครับ
นี่นะฮะ นายหมุน ซึ่งเป็นพนักงานขับรถสิบแปดล้อคันนี้เนี่ยนะครับบอกว่าก็เอาเศษยางมะตอย ที่มาส่งที่สะพานไทยเบลเยียมนะฮะจากนั้นก็จะไปส่งต่อที่จังหวัดชลบุรีรถเนี่ยจอดอยู่กลางสะพานแล้วเขาบอกเขาก็ดึงเบรกมือแล้วนะนี่นะฮะ ดึงเบรกมือไว้แล้วแต่ทำไมมัน อยู่ๆมันก็ไหลลงมาเห็นไหมฮะแล้วพอล้อล้อด้านซ้ายมันหลุดเนี่ยตัวพ่วงมันก็เลยไหลไปฟาดกับ คุณธีรศักดิ์
ครับ
ซึ่งกำลัง ออกเหล็กที่ราวสะพานอยู่
อ่า
นี่โอ้โห แล้วก็ปรากฏว่า คุณประเสริฐเท้าไทยชนะ นะฮะคุณพ่อซึ่งทำงานอยู่แถวนั้นเองก็โอ้โหทำงานอยู่แถวนั้นเองเหมือนกันนะฮะ
อ๋อ
เห็นศพลูกชายก็ร้องไห้เลยนะบอกตัวเองเนี่ยเพิ่งเพิ่งจะชวนลูกชายเนี่ยมาทำงานซ่อมแซมสะพานเนี่ยได้ไม่กี่วันเอง
อืม
โอ้โห
แสดงว่าเบรกมือมันเอาไม่อยู่อ่ะ
สะพานซ่อมอยู่แท้ๆ เบรกมือมันเอาไม่อยู่
เออ
รถพ่วงมันก็เลยไหลลงมาแล้วตอนไหลลงมาล้อมันหลุดอีก มันมันเหลือเชื่อนะ
ครับ
เหลือเชื่อ